คลิปที่แล้วเราได้อธิบายกันถึงเรื่องการทำงานของเครื่องตบดินกันแล้วนะครับ ทีนี้วันนี้เรามารู้จักเครื่องตบดินแบบต่างๆกัน เรามารู้จักเครื่องตบดินแบบต่างๆกัน เครื่องตบดิน Vibrator Plate Compactor หรือ Plate Compactor เครื่องตบดินประเภทนี้นิยมใช้กันในงานบดอัดพื้นที่มีความหนาแน่นไม่มากนัก หรือว่าผิวพื้นชั้นบนหรือว่าชั้นสุดท้าย เพื่อให้มีความเรียบเนียนก่อนการปูผิวพื้น หรือก่อนการเทพื้นปูนจะเหมาะสำหรับพื้นที่เป็นกรวดเป็นทรายเป็นดินทั่วๆไป เหมาะสำหรับพื้นที่ที่ไม่กว้างมากนัก และงานที่ต้องการความคล่องตัวในการเคลื่อนย้าย ระบบการทำงานนะครับ ก็จะใช้เครื่องยนต์เนี่ยเป็นตัวขับเคลื่อนไปยังเพลาลูกเบี้ยว เครื่องยนต์ก็จะมีผู้เรียกคลัตช์เพื่อส่งกำลังผ่านไปยังลูกเบี้ยว ทีนี้พอเครื่องยนต์หมุนประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย รอบคลัตช์ก็จะเริ่มทำงานละ ก็จะทำให้ลูกเบี้ยวเนี่ยเกิดการหมุนตัวตาม แล้วก็จะเหวี่ยงนะครับ ลูกเบี้ยวก็จะส่งพลังงานออกไปตามทิศทางที่หมุนละ ส่วนตัวลูกเบี้ยวเองนะครับ ก็จะถูกยึดกับกล่องลูกเบี้ยว ซึ่งกล่องลูกเบี้ยวเนี่ยก็จะถูกยึดติดกับแผ่นพื้นที่จะตบดินอีกครั้งหนึ่งพอหลังจากที่เกิดการหมุนของลูกเบี้ยวเนี่ยก็จะส่งผ่านกำลังไปยังแผ่นพื้นนะครับ ก็จะเกิดแรงกระแทกกับผิวดินตามความถี่ของการหมุนของลูกเบี้ยว เครื่องตบดินประเภทนี้ยังแบ่งออกเป็นสองชนิด ชนิดแรกก็คือเครื่องตบดินที่รองรับแรงกระแทกด้วยลูกยาง ประเภทนี้ก็จะใช้ลูกยางเป็นตัวรองรับความยืดหยุ่นของตัวเครื่องกับแผ่นพื้นตบดินนะครับ เหมาะสำหรับใช้กับพื้นดินที่มีความละเอียดอยู่แล้ว หมายถึงเม็ดดินที่ละเอียด ส่วนอีกชนิดหนึ่งก็คือประเภทเครื่องตบดินที่ใช้รองรับแรงกระแทกด้วยสปริง ก็คือใช้สปริงนะครับเป็นตัวรองรับความยืดหยุ่นของตัวเครื่องกับแผ่นพื้น เครื่องตบดินแบบนี้ก็จะเหมาะสำหรับแผ่นพื้นที่มีเม็ดดินร่วน ต้องการแรงกระแทกที่รุนแรงเพื่อบดอัดดินให้ละเอียด ทั้งสองชนิดเนี่ยก็สามารถบดอัดผิวดินได้ทั่วๆไปนะครับ รวมทั้งแอสฟัลต์หรือยางมะตอยก็สามารถบดอัดได้เช่นกันนะครับ แต่ชนิดที่รองรับแรงกระแทกด้วยสปริงเนี่ยก็จะให้แรงกดที่รุนแรงกว่าแบบยาง เพราะว่าความห่างของระยะยืดหยุ่นของตัวสปริงเนี่ยนะครับทำให้เกิดแรงกระแทกที่รุนแรงกว่าแบบยาง แต่อย่างไรก็ดีนะครับ ทั้งสองชนิดเนี่ยก็ยังสามารถใช้งานทดแทนกันได้ เนื่องจากเป็นเครื่องที่ใช้กับพื้นดินที่ถมไม่หนานัก เครื่องตบดินที่ดีเนี่ยควรจะมีลักษณะยังไงนะครับ ก็แน่นอนครับควรมีความแข็งแรงทนทาน โดยเฉพาะจุดที่ถูกส่งแรงมากระแทกกับพื้นนะครับ ส่วนแผ่นพื้นก็ต้องมีความหนาสามารถรองรับการกระแทกได้สูง จุดยึดกับสปริงหรือลูกยางต้องมีความแข็งแรงไม่แตกหักง่าย มีจุดป้องกันการสั่นสะท้านไปยังผู้ใช้งาน ควรมีการ์ดป้องกันเครื่องยนต์นะครับ เพื่อไม่ให้เกิดการกระแทกเวลาเคลื่อนย้าย มีแรงส่งหรือเคลื่อนตัวเองไปข้างหน้านะครับทำให้ผู้ใช้งานไม่ต้องออกแรงเยอะ เครื่องตบแบบกระโดด rammer เครื่องชนิดนี้นะครับสามารถบดอัดได้ลึกกว่าเครื่องตบดินถึงสามเท่า นะครับเหมาะใช้กับพื้นที่เฉพาะจุดที่ต้องการความแน่นของดินเป็นพิเศษในบริเวณนั้นนะครับระบบการทำงานก็โดยใช้เครื่องยนต์เนี่ยขับเคลื่อนไปยังเพลาลูกเบี้ยวซึ่งยึดติดกับลูกกระทุ้งทำให้ลูกกระทุ้งถูกดึงขึ้นไปจนถึงจุดสูงสุดแล้วก็ดันลงมาอย่างรวดเร็วมันก็จะส่งผ่านแรงไปยังแผ่นพื้นที่ตบดินเมื่อเครื่องยนต์หมุนเร็วขึ้นลูกกระทุ้งก็จะขึ้นและก็ลงเร็วตามความเร็วของเครื่องยนต์ในขณะที่ลูกกระทุ้งถูกดึงขึ้นมันก็จะมีสปริงช่วยดึงลูกกระทุ้งให้กลับขึ้นมาอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกันทำให้แผ่นพื้นตบดินลอยตามขึ้นมาแล้วพอลูกกระทุ้งถูกดันกลับไปแผ่นพื้นก็จะถูกกดลงไปยังพื้นดินเช่นกันมันก็จะคล้ายๆกับการกระโดดอย่างรุนแรงส่วนพื้นที่ของแผ่นตบน่ะมันก็จะมีขนาดเล็กมันก็จะทำให้น้ำหนักทั้งหมดถูกกดแล้วก็กระแทกผ่านแผ่นตบมายังพื้นดินซึ่งจะทำให้พื้นดินในจุดนั้นนะครับเกิดการบดอัดอย่างแรงแล้วก็แน่นเช่นงานขุดเพื่อฝังลงเสาแล้วกลบตามด้วยการกระทุ้งดินบริเวณโคนเสาให้แน่นเครื่องตบกระโดดหรือ rammer ที่ดีเนี่ยควรมีคุณสมบัติอย่างไรแน่นอนครับต้องมีความทนทานต่อแรงกระแทกควรมีด้ามจับที่กระชับแล้วก็ไม่ลื่นหลุดมือนะครับมีแผ่นกระทุ้งดินที่ตั้งได้ฉากกับพื้นทำให้ทำงานง่ายมีจุดศูนย์ถ่วงของเครื่องที่ดีเครื่องยนต์เนี่ยต้องมีกำลังเพียงพอนะครับแล้วก็รับการสั่นสะเทือนได้อย่างดีและต้องยึดติดกับตัวเครื่องตบอย่างมั่นคงส่วนสปริงเนี่ยก็จะต้องมีความเสถียรไม่อ่อนล้าง่ายยางหุ้มลูกกระทุ้งและสปริงเนี่ยจะต้องมีความทนทานเหนียวไม่แตกหรือฉีกง่าย